เพราะเธอคือเพื่อนคู่คิด คู่ธุรกิจ คนไทย ช่วยคิดและช่วยมอบแรงใจ ให้ทุกทุกก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด
เมื่อเห็นบรรจุภัณฑ์หรือแพคเกจิ้งแบบนี้ ครั้งแรกหลายคนอาจคิดว่านี่คือสินค้าจากซูเปอร์มาร์เก็ต แต่เมื่อลองแกะห่อออกมาไม่น่าเชื่อเลยล่ะค่ะ ว่าที่เห็นอยู่นี้คือเสื้อยืด สวัสดีค่ะคุณผู้ชม จากแนวความคิดนอกกรอบที่อยากลองเปลี่ยนนิยามการบรรจุภัณฑ์ให้กับเสื้อยืดใหม่ทำให้ผลงานการออกแบบของผู้แทนธุรกิจรายนี้ ได้รับรางวัลดีไซน์แพคเกจิ้งยอดเยี่ยมจากเวทีระดับโลกเลยล่ะค่ะ
เออเสื้อยืดแต่เราเอาพวกผักเผือกปลาเนื้ออะไรเงี้ยไปขายในเสื้อยืดเนี่ยมันก็คงตลกดีอะอะไรเงี้ยครับมันก็เริ่มมาจากความสนุกสนุกแบบนี้
การส่งออกธุรกิจเสื้อผ้าของไทยมีแนวโน้มเพิ่มขึ้นอย่างต่อเนื่องค่ะ คาดการณ์ว่ามูลค่าการส่งออกในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ สูงถึง สามหมื่น ล้านบาท หรือเพิ่มจากปีที่แล้วประมาณร้อยละสิบนั่นเองค่ะ
จากคนที่เดินซื้อเสื้อยืดมาเจอรถเข็นแล้วก็มี เนื้อวางอยู่ผักวางอยู่เขาก็เลยสนใจเลือกซื้อกลับไปนะครับ
ความโดดเด่นของเสื้อยืดแบรนด์นี้คือลวดลายเสื้อที่ออกแบบมาเพื่อเป็นส่วนหนึ่งของหีบห่อบรรจุภัณฑ์ ไม่ว่าจะเป็นลายเนื้อวัวในแพ็คโฟม รูปน้ำในแก้วพลาสติก หรือลายขนมปังฝรั่งเศสที่บรรจุในถุงกระดาษ ซึ่งการผสมผสานระหว่างลายเสื้อและบรรจุภัณฑ์ร่วมกันอย่างลงตัวนี่เอง ที่ได้เพิ่มคุณค่าให้กับเสื้อยืดเหล่านี้ดูน่าสนใจมากยิ่งขึ้นค่ะ
บรรจุภัณฑ์ก็เหมือนเสื้อผ้า เราใส่เสื้อผ้าดูดี คนก็ต้องเลือกซื้อ คนก็ต้องเลือกที่จะคบหา ฉันใดก็ฉันนั้น ตัวผลิตภัณฑ์หรือตัวเราเองก็ต้องดีด้วย
เมื่อเป็นเสื้อยืดแบรนด์ใหม่ที่แทบจะไม่มีงบโฆษณา คุณแชมป์จึงเลือกที่จะโปรโมทแบรนด์ด้วยวิธีการส่งผลงานไปประกวดในเวทีต่างประเทศ และเมื่อได้รับรางวัลกลับมา เสื้อยืดของเขาก็เริ่มเป็นที่รู้จักในวงกว้าง และได้รับความสนใจจากลูกค้าในต่างประเทศเพิ่มขึ้นอีกด้วยล่ะค่ะ
เหมือนเราตัวเล็กๆเรายังเป็นทารกเนี่ยเราล้มเนี่ยเราไม่เจ็บแต่ถ้าเราแก่ นะครับเราอายุเยอะๆถือไม้เท้าล้มนี่แทบปางตายเพราะฉะนั้นคือเรายังมีไฟทำไปเถอะครับมีปัญญามีไอเดียทำเถอะครับ
การดีไซน์ความแตกต่างให้กับผลิตภัณฑ์ย่อมเป็นการสร้างมูลค่าเพิ่มให้กับสินค้าเสมอ ค้นหาแนวคิดนั้นให้เจอแล้วจะประสบความสำเร็จได้ไม่ยากค่ะ บนโลกธุรกิจยังมีพื้นที่ว่างให้กับความคิดดีๆอยู่เสมอ ไม่แน่นะคะ ผู้แทนธุรกิจคนต่อไปอาจจะเป็นคุณก็ได้ค่ะ และเช่นเคยค่ะ หากคุณผู้ชมสนใจข้อมูลดีๆแบบนี้ สามารถอ่านเพิ่มเติมได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท แบงค็อกแบงก์ ดอท คอม สแลช เพื่อนคู่คิด สำหรับวันนี้ปาลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
ก้าวไม่มีท้อ เพื่อนคู่คิด